น้ำมันอยู่ตรงนี้
คุณลุงอันนี้นะ อันนี้จะเป็นเดินหน้าถอยหลัง เห็นใช่ไหมคะ ขับเหมือน kubota ค่ะ อันนี้ช้าเร็วนะ
ครับ
อ่า แล้วก็ตรงปลายเท้าค่ะ ปลายเท้าจะเป็น โฟร์ wheel เวลาใช้ดึงขึ้น
โอ้แบบเมื่อเวลาเราดึงขึ้นแบบ
อ่าพอเลิกใช้กดลง อ่า อันนี้เป็นล็อกกันฟรีค่ะ ล็อกกันฟรีตัวนี้เวลาที่ขึ้นมันจะกดลงแต่ว่าไม่ต้องดึงขึ้น พอใช้เลิกใช้อันนี้จะเด้งขึ้นเอง ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ไม่เหมือนกันแล้วนะ
อัตโนมัติ
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เลิกใช้งานจะต้องดึงขึ้น อันนี้คือขับเคลื่อนโฟร์วิวสี่ล้อ ฝั่งนั้นค่ะ ฝั่งนั้นจะเป็นเกียร์หนึ่งสองสามสี่และสีส้มๆคันเร่งมือ
โอ้ โอ้คือว่าถ้าอยู่คาเกียร์หนึ่งมันก็ถอยหลังก็หนึ่งอะไรหนึ่งนั่นนะ
ต้องใส่เกียร์ ใช่ค่ะ ใช่ ตัวนี้ค่อนข้างเร็วอยู่นะคะ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ตัวที่เห็นอยู่สามอันข้างๆ อ่า ข้างเอวพ่อตรงนั้น จะมีตัวยกใบดัน ลองสตาร์ทได้เลยค่ะ สตาร์ทอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นดึงดับนะพ่อ เวลาเลิกใช้พ่อต้องมาปิดตรงนี้แทนนะ
อ๋อต้องลอง
ดึงดับ อ่า พ่อลองยกใบดันหน้าดู ตัวข้างนอกป่ะคะ อ่า ยกแล้วเนี่ย อันนี้คือใบดัน แล้วก็ที่จะมีตัวที่ปล่อยไว้สองอันให้จะเป็นหางหลังเผื่อพ่อประกอบ ลองขับกันดีกว่าค่ะ
ยกแบบไอ้แบบบด
สวัสดีค่ะพี่กบ สวัสดีค่ะคุณลุงอำไพ วันนี้ซีนำ ห้าศูนย์สี่ เค ค่ะ ตัวเล็กไซส์มินิแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูค่ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ fmworld ห้าสิบ แรงค่ะ มาส่งที่จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ขอบพระคุณพี่กบกับคุณลุงมากๆ พี่ผู้ชงค่ะ ลูกค้าเก่าแนะนำขอบพระคุณพี่ผู้ชงเช่นเดียวกันค่ะซีจะดูแลอย่างดีไม่ให้ ต้องขาดตกบกพร่องตรงไหนเลย วันนี้มีของฝากจากโคราชมาให้ด้วยนะคะ คุณลุงตัดสินใจนานไหมคะ เอาตัวใหม่ เห็นคุณลุงบอกว่ามีตัวเก่าแล้วใช้ อยากจะเปลี่ยนใหม่ให้มันใช้ไรเหลือเกิน
แบบว่าคือว่าเวลา ขยะขยะมาบางทีผมใช้งาเสียบเมื่อก่อนที่ใช้ฟอร์ดนะใช้ฟอร์ดดัน ใส่งาเสียบแล้วก็ทิ้ง
อ๋อ อันนี้ตอนนี้มีทั้งฟอร์ด ฟอร์ดเพิ่งขาย
ขายไปแล้ว
ขายไปเลย
แล้วก็มี kubota แล้วตอนนี้ก็มี fmworld ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ มีปัญหา อะไรให้ซีดูแลไม่ว่าจะการดูแลหรือว่าซีลรั่วซึมตรงไหน แจ้งซีได้ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดดูแลดีเหมือนที่ดูแลพี่ผู้ชงไงดูแลพวกพี่ดีอย่างนั้นเหมือนกัน วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ สนุกดีหนูไปกับลูกค้าอย่างนี้แหละ